สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
อยากให้ลองนึกภาพตามกันสักนิดนึงนะคะ สมมุติว่าเรามีบ้านอยู่ริมน้ำบรรยากาศดีๆ ตอนสายๆ แล้วจู่ๆ ก็มีเรือเหล็กลำใหญ่เบ้อเริ่มเลย บรรทุกของมันหนักตั้ง 5,000 ตัน พุ่งเข้ามาชนบ้านเราเต็มๆ จนพังไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
โห
นี่ไม่ใช่ฉากในหนังนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอุบัติเหตุครั้งนี้กันนะคะ โดยข้อมูลหลักๆ ของเราก็มาจากรายงานของข่าวสด แต่เราจะไม่ได้มาแค่เล่าข่าวสั้นๆนะคะ แต่จะมาดูกันให้ลึกลงไปอีกว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรคือสาเหตุจริง ๆ ที่มันอาจจะเล็กจนเราคาดไม่ถึง แล้วเรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาอะไรที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า
ใช่เลยครับ เรื่องนี้คือมองเผินๆนะครับ เหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา แต่พอได้อ่านรายละเอียดแล้วเนี่ย โห มันเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากเลยนะ คือมันพาเราไปดูตั้งแต่เรื่องกลไกเล็ก ๆ ที่ผิดพลาด ไปจนถึงคำถามใหญ่ ๆ เลย เกี่ยวกับความรับผิดชอบ หรือว่าช่องโหว่ของทั้งระบบเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องของเรื่องก็คือ มีเรือหัวลากลำหนึ่งค่ะ เขากำลังลากเรือบรรทุกปูนยิปซัม
ครับ
ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมหาศาลมาก 5,000 ตัน ออกจากอยุธยากำลังจะไปส่งที่กรุงเทพ ก็เป็นการเดินทางปกติเลยค่ะ จนเรือแล่นมาถึงแถวแถวๆเกาะเกร็ด ปากเกร็ด และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือเรือมันเสียการควบคุมไปดื้อๆเลย แล้วก็พุ่งเข้าชนบ้านริมน้ำไปสามหลังเต็มๆ
ก่อนจะไปต่อ ผมอยากให้เราเห็นภาพความรุนแรงของมันก่อนคำว่าน้ำหนัก 5,000 ตันเนี่ย อาจจะฟังดูเป็นแค่ตัวเลขนะ แต่ถ้าให้เทียบง่ายๆ มันคือน้ำหนักของรถเก๋งประมาณ 3,000 กว่าคันรวมกันนะครับ
โห รถ 3,000 คัน
ใช่ครับ ลองนึกภาพมวลขนาดนั้นที่มันเคลื่อนที่อยู่ในน้ำสิครับ ถึงจะช้าแต่มันมีพลังมหาศาลมาก พอควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับหายนะที่เคลื่อนที่ได้ช้าๆเลย ไม่มีทางที่บ้านธรรมดาธรรมดาจะรับแรงปะทะขนาดนั้นไหวแน่นอนครับ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วพอเกิดเรื่องรุนแรงขนาดนี้ คนขับเรือเขาทำยังไงต่อคะ หนีไปเลยหรือเปล่า
จุดนี้น่าสนใจครับ คือคนขับเรือเขาไม่ได้หนีไปไหนเลยนะ เขารอเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่เกิดเหตุเลย แล้วก็ให้การเบื้องต้นว่าจะติดต่อไปที่เจ้าของเรือเพื่อรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แสดงความรับผิดชอบ แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็ตามมาทันทีเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ซึ่งนั่นคือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันพลิกเลยครับ เพราะมันไม่ใช่สาเหตุยอดฮิตอย่างที่หลายคนเดากัน
ใช่เลยค่ะ ตอนแรกใครๆ ก็คงคิดว่าคนขับเมาแน่ ๆ หรือไม่ก็หลับในหรือเปล่า แต่พอผลสอบสวนเบื้องต้นจากกรมเจ้าท่าออกมา กลายเป็นเรื่องของความล้มเหลวทางกลไก หรือ mechanical failure
ครับ
และพอเจาะไปอีกว่า แล้วกลไกอะไรที่มันล้มเหลวคำตอบที่ได้นี่คือ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
มันคืออะไรครับ
น็อตที่สายไฮดรอลิกค่ะ คือเป็นสายที่ใช้บังคับหางเสือ มันคลายตัวออก
เดี๋ยวนะครับน็อตเหรอครับ
ในระบบมันก็รั่วออกมา ทีนี้พอไม่มีแรงดันในระบบไฮดรอลิก คนขับจะหมุนพวงมาลัยยังไง หางเสือมันก็ไม่ขยับแล้ว
อ๋อ เรือทั้งลำก็เลยกลายเป็นแค่ท่อนเหล็กยักษ์ที่ลอยไปเรื่อยๆอะครับ คือยังทึ่งไม่หายเลยว่าของเล็กๆ อย่างน็อตตัวเดียว จะทำให้เรือใหญ่ขนาดนี้เป็นอัมพาตได้
เป็นไปได้แน่นอนครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย ในทางวิศวกรรมเนี่ย เราเรียกจุดเปราะบางแบบนี้ว่า จุดล้มเหลววิกฤต หรือ critical failure point มันเหมือนกับซิปตัวเล็กๆ บนกระเป๋าเดินทางที่เราอัดของแน่น ๆ นะครับ ถ้าฟันซิปหักไปซี่เดียว
ทุกอย่างก็ทะลักออกมาหมดเลย
ใช่เลยครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็นึกถึงโศกนาฏกรรมกระสวยอวกาศ Challenger ก็ได้ ที่ระเบิดหลังปล่อยตัวไม่นาน สาเหตุก็มาจากแค่O-ring หรือยางซีลวงเล็ก ๆ อันเดียวที่มันเสื่อมสภาพในอากาศเย็นจัด
อ๋อ มันเป็นบทเรียนราคาแพงเลยครับ ที่ย้ำเตือนเราเสมอว่า ในระบบที่ซับซ้อนเนี่ย ชิ้นส่วนที่เล็กที่สุด อาจจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดก็ได้
พอมีตัวอย่างเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ในรายงานข่าวบอกว่าเรือลำนี้เพิ่งผ่านการตรวจสภาพจากกรมเจ้าท่ามาเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้เองก็คือประมาณแค่ 6 เดือนก่อนเกิดเหตุ แล้วการตรวจสภาพเขาไม่เห็นจุดสำคัญขนาดนี้เลยเหรอคะ มันหลุดไปได้ยังไง
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นความจริงที่ซับซ้อนของการบำรุงรักษาเลย คือการตรวจสภาพประจำปี มันก็เหมือนเราไปตรวจสุขภาพประจำปีนั่นแหละครับ มันคือการดูภาพรวมณวันนั้น ว่าทุกอย่างดูโอเคดี แต่ไม่ได้การันตีว่าอีก 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
การคลายตัวของน็อตเนี่ย มันเกิดได้จากหลายอย่างมากนะครับ อาจจะเพราะการสั่นสะเทือนสะสมนานๆ ความล้าของวัสดุ หรืออาจจะขันมาไม่แน่นตั้งแต่แรก แล้วค่อยๆ คลายทีละนิดจนถึงจุดวิกฤต ซึ่งการตรวจแค่ครั้งเดียวอาจจะมองไม่เห็นจริง
เข้าใจได้ค่ะ
ๆ ดังนั้นมันเลยมี 2 ทางที่เป็นไปได้ คือ 1. การตรวจสภาพอาจจะยังไม่ละเอียดพอ หรือ 2. ซึ่งน่ากลัวกว่า คือมันเป็นความเสื่อมสภาพที่เกิดขึ้นฉับพลันและคาดเดาได้ไม่จริง ๆ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ย
ก็แปลว่าอุบัติเหตุแบบเดียวกันนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับเรือลำไหนเมื่อไหร่ก็ได้
ถูกต้องครับ
พอพูดถึงความเปราะบางของระบบที่ควบคุมไม่ได้แบบนี้ มันก็นำเราไปสู่คำถามเรื่องความรับผิดชอบเลยนะคะ ว่าถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ใครจะดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วพอเจ้าของเรือลากจูงเข้ามาให้ปากคำกับกรมเจ้าท่า เราก็ได้เจอข้อมูลที่น่าตกใจที่สุดในเรื่องนี้เลยค่ะ
ข้อมูลอะไรครับ
เรือลากจูงลำที่ก่อเหตุ ไม่มีประกันภัยค่ะ
โอ้โห อันนี้น่าตกใจจริงครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีประกันคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคลภายนอกเลย แต่ทางเจ้าของเรือเขาก็ให้ข้อมูลไว้นะคะว่า บริษัทยืนยันว่าจะไม่หนีรับผิดชอบเต็มที่ แล้วก็ได้ติดต่อเจ้าของบ้านทั้ง 3 หลังแล้วด้วย เพื่อจะเข้าไปประเมินความเสียหายแล้วก็ชดใช้ให้ตามจริง
ซึ่งในแง่หนึ่งก็ต้องชื่นชมในความรับผิดชอบของเขานะครับ ที่ไม่ปัดความรับผิดชอบ แต่ถ้าเรามองในภาพใหญ่เนี่ย ประเด็นเรื่องไม่มีประกันภัย คือจุดที่น่ากังวลที่สุดในเรื่องนี้เลย
ยังไงคะ
มันคือการเปิดโปงความเสี่ยงมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในแม่น้ำของเราเลยครับ ในกรณีนี้เนี่ยผู้เสียหายต้องฝากชีวิตและทรัพย์สินทั้งหมดไว้กับคำพูดและความสามารถทางการเงินของบริษัทเจ้าของเรือเท่านั้นเลย
จริงด้วยค่ะ
โชคดีที่ครั้งนี้เจ้าของเรือดูมีท่าทีที่ดี แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเงินจ่ายล่ะครับ หรือถ้าเป็นบริษัทอื่นที่เลือกจะสู้คดีหรือหายตัวไปเลยล่ะ ชาวบ้านจะทำยังไง
นั่นสิคะ กระบวนการฟ้องร้องก็คงทั้งยาวนานทั้งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่เลยครับ
ก็เลยสงสัยเหมือนกันค่ะว่า ปกติแล้วการขนส่งเชิงพาณิชย์ที่มีความเสี่ยงสูงขนาดเนี้ย มันไม่มีกฎหมายบังคับให้ต้องทำประกันหรอคะ อย่างรถบรรทุกนี่ต้องมีแน่
ถูกต้องครับ ในภาคการขนส่งทางบก ทางอากาศ กฎหมายเรื่องประกันภัยภาคบังคับสำหรับบุคคลที่ 3 เนี่ยชัดเจนและเข้มงวดมาก แต่สำหรับการขนส่งทางน้ำในประเทศ มันอาจจะเป็นพื้นที่สีเทาๆอยู่
ๆ อ๋อ
อาจจะด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ หรือเรื่องของต้นทุนที่ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อย อาจจะมองว่าการทำประกันเป็นภาระ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนเสียงกระดิ่งเตือนภัยดัง ๆ เลยครับว่า ช่องว่างตรงนี้มันอันตรายเกินกว่าจะปล่อยไว้แล้ว
และในทางกฎหมายตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างคะ คนขับเรือโดนข้อหาอะไรบ้าง
ตามข้อมูลจากข่าวสดนะคะ กรมเจ้าท่าได้ตั้งข้อหากับคนขับเรือไว้ 2 ข้อหาค่ะ คือ 1. ขับขี่เรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย แล้วก็ 2. นำเรือที่ไม่พร้อมใช้งานมาใช้งาน
ประเด็นเรื่องข้อหานี่ก็น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเราเอามาวางเทียบกับข้อมูลที่ว่า เรือเพิ่งผ่านการตรวจสภาพมา
ใช่เลยค่ะ คิดเหมือนกันเลยค่ะ มันดูขัดขัดกันอยู่นะคะ ว่าเรือที่เพิ่งได้ใบรับรองว่าสภาพดี แต่กลับมาโดนข้อหานำเรือไม่พร้อมใช้งานมาวิ่ง ตกลงมันพร้อมหรือไม่พร้อมกันแน่
ในมุมของคนทั่วไปมันดูย้อนแย้งจริง ๆ ครับ แต่ในทางกฎหมายแล้วมันอธิบายได้และสมเหตุสมผลด้วย การตรวจสภาพเรือเป็นการรับรองสภาพณวันที่ตรวจเท่านั้นครับ มันไม่ได้การันตีสภาพไปตลอดทั้งปี อ๋อ เป็น snapshot ณวันนั้น
ใช่ครับ แต่ความพร้อมใช้งานเนี่ยคือความรับผิดชอบของผู้ควบคุมเรือ และเจ้าของเรือ ในทุกๆวันที่จะนำเรือออกไป การที่น็อตตัวนั้นมันคลายตัวออกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ณ วินาทีที่เกิดเหตุ มันทำให้เรือลำนั้นตกอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งานทันที
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นการตั้งข้อหานี้จึงถูกต้องตามกฎหมาย และมันเป็นการตอกย้ำหลักการที่สำคัญมากว่า การบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยเนี่ย เป็นความรับผิดชอบที่ต้องทำต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่แค่ทำตอนจะไปตรวจสภาพเท่านั้น
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นถ้าให้ลองมองภาพรวมทั้งหมดของเรื่องนี้ จากอุบัติเหตุเรือ 5,000 ตันที่ดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่กลับมีสาเหตุจากน็อตตัวเล็กๆ เพียงตัวเดียว มันเหมือนเป็นกุญแจที่ไขประตูให้เราเข้าไปเห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือการที่เรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ สามารถวิ่งให้บริการได้โดยที่อาจจะไม่มีหลักประกันอะไรเลยมาคุ้มครองความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับคนอื่น
ถูกต้องเลยครับ เราได้เห็นทั้งด้านที่ดีคือความรับผิดชอบในระดับบุคคล ทั้งจากคนขับและเจ้าของเรือ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งช่องว่างของกฎระเบียบเรื่องการประกันภัย และคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานการตรวจสภาพเรือว่ามันเพียงพอที่จะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่ข่าวอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาที่อ่านแล้วก็ผ่านไป แต่มันเป็นเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เรามองเข้าไปเห็นโลกของการขนส่งทางน้ำที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจ แต่กลับถูกมองข้ามไปบ่อย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นความเปราะบางของระบบ ที่ความผิดพลาดเล็กน้อยเพียงจุดเดียว สามารถสร้างผลกระทบที่รุนแรงและบานปลายได้
และยังเผยให้เห็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีระเบิดเวลาลอยผ่านหน้าบ้านตัวเองอยู่ทุกวัน
แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่ากลัวกว่าเดิมด้วยครับ คือทุกๆวันมีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่แบบนี้ล่องผ่านแม่น้ำสายสำคัญสำคัญทั่วประเทศเป็นร้อยเป็นพันลำ
อืม
ครั้งนี้โชคดีที่สินค้าคือปูนยิปซัมซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมากนัก แต่ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าสินค้าที่บรรทุกอยู่บนเรือลำนั้น เป็นวัตถุอันตราย หรือสารเคมีที่มีพิษร้ายแรง เรื่องราวของน็อตที่หลุดหนึ่งตัว กับเรือที่ไม่มีประกันภัย อาจจะไม่ได้จบแค่บ้านพังสามหลัง
แต่มันอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้คนในวงกว้างกว่านี้มาก
นั่นสินะคะ มันทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดกันอย่างจริงจังเลยว่า ยังมีความเสี่ยงอะไรอีกบ้าง ที่กำลังลอยลำอยู่บนแม่น้ำผ่านชุมชนของเราไปในทุกๆวัน โดยที่เราไม่เคยรับรู้เลย